สำหรับของเล่นที่ดีสุดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระดานจ๊ะเอ๋ค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ค่ะ มีหลายหมวดหลายหมู่ให้คุณแม่ดูเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น grape apples orange pineapple ค่ะ แล้วยังมีการจับคู่นะคะ วางลงบล็อกแบบนี้เด็กๆก็จะได้เล่นสนุกนะคะ ในการฝึกการจับคู่ค่ะ ทักษะนะคะ ความคิดเชื่อมโยงกันค่ะ แถมได้เรียนรู้คำศัพท์ด้วยนะคะ การเล่นโดยการใช้มือนะคะ เขาบอกว่ามือนะคะเหมือนสมองของเด็กค่ะ น้องๆก็จะได้เล่นแบบนี้ไปเลยตัวนี้นะคะ เป็นกระดาษแข็งนะ ผลิตจากนะคะหมึกถั่วเหลืองปลอดภัยกับเด็กๆมากค่ะ น้องได้ดึงเข้าดึงออก พร้อมคันเรียนรู้คำศัพท์แบบนี้เลยค่ะ watermelon และที่สำคัญนะคะ วันนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ หลักสิบเท่านั้นเองนะ คุณแม่กดที่ตะกร้าได้เลยนะ มีหลายหมวดหลายหมู่นะคะ ให้คุณแม่ได้เลือกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะซื้อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะคะสตรอเบอรี่เล่นแบบนี้นะคะ ทั้งสนุกและได้ประโยชน์นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตั้งแต่น้องหนึ่งขวบนะคะ ขึ้นไปจนถึงน้องห้าขวบก็เล่นได้แบบสนุกเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ